สวัสดีครับพบกันเอ็นนะครับวันนี้ผมได้หลวงปู่ทวดมานะครับ ครับผม อยากให้เพื่อนดูนะครับ นะครับได้หลวงปู่ทวดมาใหม่นะครับ องค์นี้สวยนะครับสวยนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับหลวงปู่ทวด มันจะมีรูพุนรูอะไรด้วยนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับองค์นี้เนาะ ทองแผ่นทองปิดเดิมๆเลยนะครับเก่าๆเลยนะครับแผ่นทองนะครับ ติดแผ่นทองด้วยนะครับ นี่นะครับ สวยครับองค์นี้สวยมาก รอยแตกครับแต่เดิมเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยายให้ดูนะครับขยาย นะครับซูมให้ชัดๆเลยนะครับ โอ้สวยครับองค์นี้สวยมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยนะครับ หลวงปู่ทวดครับ นี่จะเป็นรูพุนครับเห็นครับรูพุนเต็มเลยนะครับรูรูรูปูนครับ เต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ ขยายให้ชัดๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ เก่ามากแล้วนะครับเนี่ย สวยนะครับตรงนี้สวย ขยายให้ดูชัดๆเลยนะครับ กวงบริเวณนะครับองค์นี้นะครับกวง มีรูพุนเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ขยายให้ดูชัดๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับตรงนี้ อยู่ด้านข้างนะครับตรงนี้ด้านข้าง เนื้อว่านครับร่องรอยเนื้อว่านครับ เห็นมวลสารนะครับเยอะเลยนะครับ มวลสารออกมาเป็นชิ้นเลยนะครับ นะครับมวลสารครับดูมวลสาร นะครับตอนนี้เห็นชัดเลยนะครับ ขยายให้ดูมวลสารใหม่นะครับ เต็มที่แล้วนะครับมวลสารขยาย เก่ามากครับองค์นี้เก่ามาก สวยครับองค์นี้สวย สุดยอดครับองค์นี้ ดูมวลสารครับโอ้โหมวลสาร เป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยนะครับรอยรูพุนเต็มเลยนะครับ แผ่นแผ่นแผ่นทองทองคำเปลวเดิมๆเลยนะครับเก่าๆเลยนะครับ สวยครับองค์นี้สวย ขยายให้ดูชัดๆเลยนะครับ โอ้ยสวยมากเลยครับ มีลายจุดนะครับมีหลุมเลยนะครับตรงนี้ครับ หลุมตรงนี้ลึกนะครับลึกมาก ขยายให้ดูชัดนะครับอันนี้ครับมวลสารครับ มวลสารเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยนะครับมวลสาร ครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับขอบคุณครับ